วันนี้เราก็จะมาดูพี่เขาเอาชีวิตรอดนะครับว่าพี่เขาจะเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันรอดไหมในเกมใหม่ครับไว้เป็นภาคที่สุดของพี่เขานะ ไปดูกัน
ควบออกไปยังป่า เอส ซี พี และในหัวของผมคิดเอาไว้แต่ว่าในการออกจากบ้านมาครั้งนี้ไม่ผมก็ไอ้เจ้าชายกายต้องตายกันไปข้างหนึ่ง สิบเอ็ดโมงของวันที่ เก้าสิบเจ็ด ผมควบมังคุดไปถึงหอคอยที่ผมขัง ศูนย์เก้าหก เอาไว้ แล้วพอมาถึงเนี่ยผมก็ทำการคราฟถังเตรียมเอาไว้เลย
เปิดน้ำจ้างกระดอกกระดอ
ซึ่งเหตุผลที่ผมจะต้องใช้ถังเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลัง
พอมึงอะไร
และในที่สุดเนี่ยผมก็ทำการเอาเอกสารของหกแปดสองคลิกขวากับพื้นเพื่อสปอนศูนย์วิจัย
มีแล้วว่าพาน้องมาเลยไหมล่ะ
หกแปดสอง ขึ้นมาครับ
มาเป้าน้ำพเรา จะใช้คือข้อกันไว้อ่ะ กูลูกกูก็คือกันเนี่ยกูมาทั้งเราที่เด้อ มาเห็นพวกเราอ่ะน้ำน่ะไปจับ
ผมพาตัวเองเข้าไปยังห้องที่เก็บ หกแปดสองภายในศูนย์วิจัยเอาไว้แล้วก็อย่างที่ผมเดาเลยครับ
มันห้างมันกูไม่ได้เบิ้งแบบนี้เบิ้งกูบอกเบิ้ง
ภายในห้องนั้นเนี่ยมีแคปซูลที่ทำด้วยเหล็กกล้า ซึ่งมันเอาไว้กักขังอสุรกายตัวหนึ่ง แล้วพอผมเดินลงมาที่ด้านล่างของกระจกเนี่ย ผมก็ได้สังเกตเห็นว่าภายในเนี่ยมันมีน้ำกรดครับ
เฮ้ย
ซึ่งคอยกักขัง เอส ซี พี หกแปดสอง เอาไว้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยน้ำกรดมันจะต้องมีเยอะกว่านี้ ผมก็เลยเตรียมคราฟถังเอาไว้ เพื่อที่ผมจะได้เอาเวลาเนี่ยไปตักน้ำกรดออก แต่มันก็ดีกับผมเหมือนกันครับที่น้ำกรดมันเหลือแค่บล็อกเดียว มันจะได้ประหยัดเวลาตักน้ำกรดออกให้ผมด้วย
มาละเป้าละบา
พอรู้อย่างนั้นแล้วเนี่ยผมก็ทำการปีนขึ้นไปด้านบนแล้วก็ทำลายเอาเพดานออก
ท่านเหลือนั้นจะนอนกับมือมันจะไม่เพื่อนบ่ให้เลย
ซึ่งแผนการของผมเนี่ยก็คือผมทำการเรียก
ไข่ ไข่น้อย
เอส ซี พี หกแปดสอง ไปยังอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเอส
อ้าวมาเฮือนพวกเราหลงมาได้
ซี พี หกแปดสองนะครับผมพูดชื่อมันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักมัน
มาเฮือนพวกเราเฮือน
แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ
ได้ลูกน้อยนะเนี่ยเด้
หกแปดสองเนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า
อเพิ่นไม่ได้นั้นเลย แล้วก็นอนอยู่
Hard to Destroy Reptile หรือแปลเป็นไทยก็คือกิ้งก่าตายยากนั่นเองตามชื่อเลยครับหน้าตามันเนี่ยจะอารมณ์เหมือนกับจระเข้ยักษ์บวกกับกิ้งก่ามีฟันที่แหลมคมแล้วก็กล้ามเนื้อที่แข็งแรง
ลูกบักมาก็คือกันลูกบักเม่นก็คือกันได้แต่แต่พอมึงนี้เอาไป บ่แม่นอันนั้น พอผีพอสายเอ้ย
แน่นอนมันโจมตีได้หนักมาก
โอ้ใช่
แต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือมันไม่มีวันตายครับ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนเราไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกรงของมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีกรดไฮโดรคลอริกแอซิดนะครับ
มีดแล้วบ่ล่ะ
คอยเทเอาไว้อยู่ด้านในกรงเพื่อให้ตัวของมันเนี่ยแช่อยู่ในน้ำกรดตลอดเวลา ตัวของมันจะได้บาดเจ็บตลอด แล้วก็ไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองเพื่อหนีออกมาจากกรงได้แต่ถึงกระนั้นแล้วมันก็หนีออกมาหลายครั้งแล้วครับ
มืออะไรจะไม่ให้ยิ่งน้อยนะมันให้ผู้คน
อันนี้เป็นข้อมูลของศูนย์วิจัย
แปดครั้ง
เอส ซี พี นะ เพราะงั้นแล้วการที่ผมจะใช้ประโยชน์จากมันเนี่ยยากมากๆครับ แผนการของผมเนี่ยก็คือเรียกมันนะฮะ
เอามานี่แม่ละเอามานี่แม่
โดยการล่อมันไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นผมก็จะพยายามเอากรดไฮโดรคลอริกเนี่ยออกให้ได้มากที่สุดในอีกฝั่งหนึ่ง ว่าง่ายก็คือผมจะทำให้ด้านหนึ่งของกรงเนี่ยมันแห้งนั่นเอง
มันสามารถคุยกับมนุษย์ได้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าด้านหนึ่งของกรงมันแห้งเนี่ยแล้วผมล่อให้ เอส ซี พี หกแปดสอง
เคาะปากว่าง
ไปอยู่ในด้านที่แห้งได้ ตัวของมันก็จะไม่ได้แช่น้ำกรดอีกต่อไป แล้วมันก็จะกลับมาแข็งแกร่งครับ นั่นก็เพราะผมต้องการให้ หกแปดสอง เนี่ยอยู่ในสภาพที่แข็งแกร่งที่สุดก่อนที่ผมจะนำมันไปสู้กับ
บ่ได้นอนได้มื้อนี้นะแกบ่มานะ
ศูนย์เก้าหกหรือถ้าพูดให้ถูกเนี่ยก็คือผมจะเอา ศูนย์เก้าหก มาสู้กับ หกแปดสอง มากกว่าครับใช่แล้วฮะ
มันเสมอกัน
เฮ็ดอะไร
แผนของผม
ถ้าในหนัง
ก็บ่เศร้าเด้อเอากินนมก็บ่กิน
เนี่ยก็คือคือการเอาหกแปด
ในส่วนของการ
ก็เล่าได้
สองรอเอาไว้
มาเสมอกันเขา
ก็เล่าเลย
ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปล่อศูนย์เก้าหกมาให้มันมาโดน
เอามาต่อสู้กับอมตะนคร
มันมีแมวมาโยกมันได้แลเลยมาเม็ดแม่มาเอ็ดปลาเชโก้แม่
หกแปดสองกระทืบตายครับคือในตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่า หกแปดสอง จะสามารถฆ่า ศูนย์เก้าหก ได้หรือเปล่า ผมรู้แค่ว่าผมเหลือเวลาแค่ประมาณสองวันก่อนจะครบร้อย
มีแน่มาโยกมาง่ายมันได้
ดังนั้นแล้วเนี่ยผมจะทำทุกวิถีทางที่ผมทำได้ครับอย่างที่น้องๆเห็นนะครับวิธีการผมก็คือผมเอาวูหรือว่าบล็อกขนแกะที่ผมมีอยู่เยอะมากๆเนี่ยมาทำการปิดอีกฝั่งหนึ่งเอาไว้ให้มันแห้ง
มันจะถึงเลยได้
คือเอาจริงๆถ้าผมมีบล็อกฟองน้ำอะไรอะไรก็คงง่ายนี่ฮะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะยากแต่ผมเนี่ยแบ่งแทบจะครึ่งหนึ่งเลยทำให้มันแห้ง แล้วผมก็เอาบล็อก gravel ที่ผมมีเนี่ยปิดเป็นขั้นกลางเอาไว้ ซึ่งวิธีการเอาบล็อกขนแกะออกทั้งหมดเนี่ยผมจำเป็นจะต้องใช้ไฟ นั่นเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมใช้บล็อกขนแกะเพราะว่ามันโดนไฟเผาได้อ่ะแล้วทำไมผมไม่ลงไปทำลายบล็อกขนแกะด้วยตัวเองเหรอครับ
ห้าสิบบาท เจ็ดห้าสิบบาท
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะ หกแปดสองเนี่ยมันโหดร้ายมากๆ
ไม่ห้าสิบสามบาท
มันสามารถที่จะเดินทะลุบล็อกได้ครับซึ่งผมรู้ข้อมูลนี้เนี่ยตอนที่ผมเคยทำ
ใส่เก่งแท้อยู่เฮินบ่ได้เฮ็ดเนี่ย
Mob Battle ทำให้ผมเนี่ยต้องคิดแผนเพื่อที่มันจะได้ไม่เดินทะลุบล็อกมากระทืบหน้าผมผมก็เลย
ไอ้แบบแบงเอาไป ซื้อเลย
ฮะ
ตัดสินใจว่าผมจะเผาบล็อกขนแกะจากด้านบน
แบงเอาไป
ผมจะได้ไม่ต้องลงไปเก็บกวาดอะไรด้านล่าง
ซื้อกินมันซื้อจำ
แล้วก็อย่างที่น้องๆเดาได้ครับ ผมทำได้สำเร็จแล้วพอตอนนี้ไม่มีบล็อกอยู่
ซื้อน้ำตาล
ยังไม่ซื้อเลยเพราะว่าได้เนี่ย
กั้นแล้วเนี่ยหกแปดสอง มันก็ได้กลิ่นเลือดของผมครับทำให้มันเดินทะลุบล็อกออกมา
บ่ นั่นแหละบ่ซื้อ
แล้วก็พยายามที่จะกระโดดมากัดผม
พอเงินนั่นแหละ
ซึ่งมันทำสำเร็จด้วย แต่โชคดีครับที่พอผมกระเด็นลงมาด้านล่างแล้วเนี่ยมันก็หยุดที่จะไล่ตามผมแล้วก็กลับลงไปอยู่ในหลุมนั่นก็แปลว่าขั้นตอนแรกของแผนการสำเร็จลุล่วงแล้ว
เงินแม่งเอาให้น่ะเช่าบ้านน่ะ ต้นขาดน่ะมึงเอาไปซื้อน่ะ ว่าให้มึงเอาไปซื้อน่ะ
ผมทำการบล็อกทางออกทั้งหมดที่มีอยู่
กลับมาอีกแล้วบ่
หลังจากนั้นผมก็เจาะเพดานแล้วก็ปีนออกมา
บอก
โนกลับมาอีกแล้ว
ด้านนอกซึ่งก็เป็นเช้าของวันที่
โง่
เก้าสิบเก้า แล้ว แปลว่าภารกิจของผมเนี่ยจะต้องรีบทำมากๆ
อ่า
เพราะผมเหลือเวลาแค่ประมาณ หนึ่ง วันเท่านั้น ผมปีนออกมาด้านนอกแล้วก็ขุดเพดานให้เป็นหลุมเอาไว้ เพื่อที่ผมจะได้ล่อ ศูนย์เก้าหก ลงมาที่หลุมนี้ได้ ผมก็คราฟกรรไกรเพื่อเอาไปตัดใบไม้ ซึ่งผมใช้กรรไกรหลายอันมาก
เสื้อผ้าก็บ่มีไผเก็บขึ้นเหินเนาะซักไปน่ะเนาะ
แต่ว่าผมใช้ใบไม้เยอะกว่าอีก ผมถางใบไม้เท่าที่จะถางได้นะครับ แล้วก็ทำอย่างที่น้องๆกำลังเห็นอยู่เลย ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยจะเรียกว่ามันเป็นทางเดินก็ได้โดยทางเดินอัน
จักผ้าเช็ดเหินบ่จักเขาที่ไปทางใด
ผ้ารู้อันนี้หูมา
นี้เนี่ยมีประโยชน์ก็คือผมสามารถที่จะ
มาเจ้าดิ
เล็บใส่
เดินแล้วก็ล่อตีนให้
ฮะ
หกแปดสอง
ผ้าที่เขียวผ้าเขียว
เนี่ยมันตามมากระทืบหน้าผมแต่ประเด็นก็คือมันจะไม่สามารถเข้ามากระทืบ
ผ้านั้นไปใส่ผ้าในกลางเหินนี่มันไปที่ไหน
ผ้าเขียวนั้นผ้าไผ่
หน้าผมตรงๆได้ มันจะต้องเดินตามผมไปจนกว่าจะถึงหลุมที่ผมวางเป็นกับดักเอาไว้
ยื้อมาบอก
ใช่แล้วครับโคตรจะ
จ้า
สามร้อย ไอ คิว ผมเนี่ยเสียเวลา
ก็ย่า
เอา
ทำทั้ง
ดอก
ตา
วันจน
ป้าเบอร์
เราดิ
มันกลับมาในหลุมแล้ว
ตาผลตาแก่น
เนี่ยเอาตา
พอบล็อก
มา
เราไม่ได้
ใบไม้ผมหมดเนี่
แน่
เข้าใจไหน
ยผมก็ต้องลงมาขุดบล็อกดินเพื่อเอาไปต่อเติมเพิ่ม
ผ้าเธอเอามาเมื่อแล้ว
โดยผมเนี่ยจะต้องห้ามมีบล็อกหรือว่ารูอะไรก็ตามให้
ผ้าเธอ
ศูนย์เก้าหก มันเข้ามาได้เด็ดขาด เพราะถ้ามันเข้ามาได้เนี่ยมันตีทีเดียวผมแตกเลยครับ ใช่แล้วฮะแผนการนี้เนี่ยมันโคตรจะเสี่ยง แต่ถ้าอะไรที่ผมจะทำได้เพื่อแก้แค้นให้มะขามผมก็จะทำครับมีหมู
ไม่ดิ เอาสีอะไรครับ
ที่พา
ซอมบี้มาบุก
สีอะไรจะเติม
ไปเห็น
แผนการของผมระหว่างที่ผมกำลังทำ
รูบอก
ตีขึ้นคือ
อยู่บ้างแต่ผม
เติมรูบอก
ได้
ก็กำจัดมันไปแล้วก็ทำงานต่อครับ
มันตัวน้อย
กว่าผมจะเตรียมการทุกอย่างจนเสร็จมันก็เป็นเวลาตีสองของวันที่
ผ้าจิตเชื่อป้าเธอนี่ไปไหนนี่
หนึ่งร้อย แล้ว แล้วในตีสามของวันที่ หนึ่งร้อย ผมก็ทำการขุดบล็อกแล้วก็ปล่อยให้
พูดได้เยอะเนาะ
ศูนย์เก้าหก เนี่ยมันวิ่งออกมาได้ซึ่งมันเนี่ยวิ่งออกมาอยู่ที่ด้านล่างของประภาคาร
เติมแค่รูบอก เข้าไป
แต่เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ผมรีบวิ่งไปมองหน้ามันครับ และในระหว่างที่ทุกอย่างมันกำลังจะเป็นไปตามแผนเนี่ย
พูดได้เยอะเว้ย
พวก monster มันก็บุกมากระทืบหน้าผม แล้วก็โจมตีผมจนผมเนี่ยเกือบตกที่นั่งลำบากเลย แต่พอผมกำจัด monster ทุกตัวไปได้เนี่ย
น้ำมันเป็น โต
ผมก็ทำการวิ่งล่อ ศูนย์ เก้าหก มายังปากทางเข้าได้สำเร็จครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ต่อตัวขึ้นมาด้านบน แล้วก็ล่อให้ ศูนย์เก้าหก มันวิ่งมาใกล้ปากหลุมให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นผมก็เอาธนู knockback ของผมยิงมันให้ร่วงลงไปครับ แล้วพอมันร่วงลงไปเนี่ยก็อย่างที่ผมเดาเลยฮะ หกแปดสอง ที่เกลียดสิ่งมีชีวิตทุกชนิดทำการพุ่งไปขย่ำ ศูนย์เก้าหกอย่างรวดเร็วเลย
กูได้สี่ไม่เป็นไรครับ แบงค์กูได้เงิน ได้เงิน
Yes
Robux เลยล่ะ
เอาเลยเว้ย ผมนั่งเฝ้า หกแปดสอง ขย่ำ ศูนย์เก้าหก อยู่พักใหญ่ และในท้ายที่สุดสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นครับ เอ้า เสียงยังไม่หาย ทำไมมันมีเสียงใหม่วะ
เกมนี้มัก
หลบไปทีพ่อหนุ่ม สบาย ใช่แล้วครับ ในที่สุดผมก็สามารถที่จะฆ่า ศูนย์เก้าหก ลงได้ ถึงแม้ผมจะไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นน้ำมือของผมที่ทำการสังหาร ศูนย์เก้าหก
อืม
เพราะผมเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจาก หกแปดสอง แต่ผมว่าในการฆ่าปีศาจเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ปีศาจที่เหนือกว่าในการฆ่ามันครับ
เยอะมาก
และถึงแม้ในสถานการณ์ปกติเจ้า
ได้สีม่วง
หกแปดสอง อาจจะเป็นอสุรกายที่น่ากลัว แต่ว่าในครั้งนี้ผมยกให้มันเป็นพระเอกของเรื่องเลยครับ และเมื่อฆ่า ศูนย์เก้าหก ลงได้ ผมก็ควบมังคุดออกมาด้วยความดีใจและประมาณหนึ่งทุ่มของ
ลองออกดูดิ แล้วก็เข้า Roblox ดู
แม่
วันที่ หนึ่งร้อย
ว่ามัน
ผม
เบิด
มีกี่บาท
ก็กลับมาถึงบ้านจนได้
มันเป็นอะไรเลย
แก่เกมบักครับ
อืม ไม่เอาไปบอก
ผมทำการจัดเก็บของทุกอย่างที่ผมมี และผมก็ตัดสินใจว่าในค่ำคืนนี้ ผมจะใช้เวลาที่ผมเหลืออยู่ นั่งเขียนบันทึกเหตุการณ์ทั้งร้อยวัน เอาไว้ให้นักผจญภัยคนต่อไปมาเจอ ในหน้าสุดท้ายของวันที่ หนึ่งร้อย ผมทิ้งท้ายเอาไว้ว่าผมได้กำจัดเอส
อ่า มีเงินกี่บาทวะกูงง
ซี พี ศูนย์เก้าหก ไปแล้ว แล้วพอผมเขียนบันทึกทุกอย่างจนเสร็จหิมะมันก็ร่วงโรยลงมา มันก็เป็นสัญญาณที่บอกผมว่าภารกิจของผมที่นี่ก็จบลงแล้วผมเอาบันทึกแขวนเอาไว้ในบ้าน
เอามานี่แม่เอามาแล้วก็พาเดี๋ยวมือแหละมาเอ็ดพาสปอร์ตนั่น
และในค่ำคืน
มือละ
โอเคกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
ของวันที่หนึ่งร้อยนี้ ผม ก็ลงมาปิดไฟนอน และนั่นแหละครับ
มือคือเก่าละ
ก็เป็นเรื่องราว
เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
หนึ่งร้อยวันของนักผจญภัยที่มีชื่อว่าพันบนเกาะที่เต็มไปด้วยปีศาจและ
ฮะ
เอส ซี พี มากมาย ผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันตั้งแต่ part